สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวการทอดปลาทูมันอินโด เค็มนะครับ คือไม่เค็มไม่มากครับตรงนี้นี่ตาจะใสครับปลาทูมันลักษณะของเขา นี่แววตาเขาจะสดใสอยู่ เกล็ดเขาจะเงานะครับเป็นปลาทูมันเค็มนิดหน่อยนะฮะล้างน้ำแล้วทอด จะอร่อยมาก เนื้อแน่นๆฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนลงกระทะว่าจะเป็นยังไง ติดตามนะครับทุกคน และ ตอนนี้น้ำมันของเราก็พร้อมแล้ว เราจะหย่อนปลาทูเค็มลงไป ปลาทูเค็มมันครับใช้ไฟเบาๆทอด แล้วก็ แล่ปลาเป็นริ้วๆเพื่อให้ น้ำมัน ความร้อนเข้าถึงทุกอนูให้ปลาทู สุกกรอบน่ารับประทานนะครับกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยเลยเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ เราเอาปลาทูออกจากเตาแล้วกันว่าจะสวยงามแค่ไหนกับเพื่อนๆและนี่ก็คือพอผมกลับด้านมาแล้ว จะเห็นความ ฉ่ำของเนื้อปลาทูอินโดเค็ม ปลาทูมัน น่ารับประทานมากครับเนื้อแน่น กระทะเราเล็กไปหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูตอนขึ้นจานดีกว่า ว่าจะน่ารับประทานเพียงใด ปลา ต่อด้วยปลาสลิดเลยแล้วกันนะฮะ อีกหนึ่งเมนูไข่เต็มท้อง เดี๋ยวมารอดูตอนที่ ปลาสลิดสุกกรอบขึ้นจานว่าจะสวยงามเพียงใด ไม่อมน้ำมันแน่นอนตัดหัวหมดแล้วโอเค หลังจากทอดไปสักพักหนึ่ง ปลาก็จะเริ่มเหลืองกรอบน่ารับประทานแล้ว ปลาสลิดบางบ่อ บางบ่อก็มี บางบ่อก็ไม่มีน้ำท่วม ออกบ่อหมดเดี๋ยวมาดูตอนขึ้นจาน นะครับทุกท่าน และนี่ก็คือหน้าตาของปลาสลิด collab กับปลาทูน้ำลึกจากอินโดปลาทูมันเค็ม มันช่างเป็นอะไรที่ลงตัวเหลือเกิน ร้อนๆทอดเสร็จกินกับข้าวสวย อร่อยทีเดียว ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่อร่อย เพราะเราบรรจงทำทุกอย่าง ให้มันออกมาดี เชิญรับประทานทุกคน